สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม UC คุ้มๆ ผมแนะนำร้าน Mello Topup เพียงใช้ UID กับชื่อตัวละครเราก็สามารถเติมได้แล้ว ทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปหรือแอดไลน์ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยต้อง Mello Topup
เมื่อคืนกูก็ stream ทิ้งไว้อะ เพราะหมดช่องเลย เหี้ยละเหี้ยละไอ้หนุ่มไอ้สัตว์
เห็น บั๊กเห็น stream อยู่แต่เห็นตอนอีกวันหนึ่งละ
เหี้ย
เชี่ย ถ้าเจ้าจะบั๊กซะขนาดนี้แล้วล่ม ตายตายตาย
แต่เฉยเย้ ไม่ก่อนเรา แต่ง่ายจังเลย
กูยัง
เนี่ยเปิด
ไม่ได้ปรับไม่ได้เพิ่มอะไรเลย เมื่อคืนกูก็
ตรงนี้ไหม
stream ทิ้งไว้อะ เพราะหมดช่องเลย เหี้ยละเหี้ยละไอ้หนุ่มไอ้สัตว์
เห็น บั๊กเห็น stream อยู่แต่เห็นตอนอีกวันหนึ่งละ
เหี้ย
เชี่ย ถ้าเจ้าจะบั๊กซะขนาดนี้แล้วล่ม ตายตายตาย
แต่เฉยเย้ ไม่ก่อนเรา แต่ง่ายจังเลย
ผมก็แตกว่ะ ไม่ทันว่ะไม่มีกรหมวกอ่ะ
พี่มันบอกว่ามีกล่อง
อืม
ไปวิ่งนะขาหัว
เอาเลย
เออวิ่ง
เอาสองตัว
เฮ้ยอาร์ตไม่ตายได้ไงวะน่ะ อ้าวผ่านมาสุดเฉย
มันมาตัวนะมาแล้ว
โอเคโอเค
เฮียกระสุนหมดอยู่ข้างหน้ากู กระสุนหมด
เพื่อนนะผมปั๊มยาไปเดี๋ยวเพื่อนไปเดี๋ยวปั๊มยาแบบ
แป๊บแป๊บ
ไม่
มันดักอยู่มันดักอยู่
เฮ้ยเหี้ยอยู่นอก
โบกขอกระสุนเขียวหน่อยได้ไหม
โอ้โหกูเหลืออีก4
ปืน
นัดนอกแม็กอะ
เวนจะหาปืนใหม่
ผมมีตอมสันนะ10 30 นัดอะเพื่อน
ได้แล้วได้แล้ว
ข้างบนเขาข้างขวา
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค
ซ้ายก็มีน้อยระวัง ลงไปแล้วเหรอ
เกมคุณภาพครับเกมคุณภาพ
<laughs>
อยู่บนนี้
ใช่
หน้าเต็มเลย
พี่ไป
อุ้ยแล้วอุ้ยแล้ว
พี่ไปเล่นลูโอยิ่งแย่กว่านี้นะผมว่าผมไปเก็บแรงไฟ ได้เล่นหัวร้อนเลย
ซ้ายหนึ่ง
เกมมันไม่แก้ให้อ่ะไม่เล่นไม่ได้
ขวาก็มาซ้ายก็มาเวแล้ว
เอ้าหลังเราบอกกูด้วย
ผมอยู่ตรงเนี้ย
ใช่อยู่หน้ากูเต็มเลย
สามตัวสามตัว
เอ้าชนะกูอ่ะ
เพื่อความเป็นยังเป็นตรงนี้
ประมาณยัง
ชาร์จว่ะ
ชาร์จว่ะ
เมื่อกี้ยิงไม่แตกผมไม่แตก
น็อกสองโฟกซ้ายหลัง
โอ้โห เนี่ย
<laughs>
ถ้าเป็น M4 แตกเป็น M4 แตกแล้ว
ทอมสันแรงเดี๋ยวนี้ทอมสันกับ UMP โดเมจโคตรเยอะเลย
ไม่พี่ มันไกลไงมันไกลไงมันไกลไง
อ้าวทำไมลงคนเดียววะเนี่ย
ยิงไกลมันยิงไกลเบาอ่ะเบาอ่ะ
คน
ไม่
ไม่ครับไป
ฟาร์มแล้ว
ไม่ไม่
บ้างละ
อ๋อ
ใช่ครับ
ตอนแรกมองคิดว่าเป็นคน
น้ำ
อุ้ยอุ้ยเหี้ย
เดี่ยว
ไม่แหลก
หวา
แหลกนะ
อะไรวะอ่ะแล้วทำไมวะพร้อมกัน
ซ้ายซ้ายซ้ายเทล่าซ้ายเทล่าหลังหลังหลังใช่ป่าวะนี่เสียง
เออเสียงฮืดเมื่อกี้
นั่นไงเทล่าขวาเทล่าขวา
เออใช่ใช่ใช่
โอ้โหไอ้เหี้ยล่วงจนได้
โอ้โห
จอดตรงนี้ก็ได้พี่จอดตรงนี้
ดึงยาก่อนดึงยาก่อนครับทุกคน
ถอยจากรถถอยจากรถเดียว
มันน็อกตัวเดียวเหรอ
อุ้ยพี่
โอ้ยเดี๋ยว
แป๊บผมยาไปนะ ตัวซาบกก่อนพี่โอ้ซาบกก็ไม่มีเฮ้ย
เดี๋ยวต้องตั้งโล่
ไม่มีโลกก็ไม่มีพี่
ต้องตั้งโล่ตั้งโล่
โลกก็ไม่มี
เนาะโดนหัวอีก
เดี๋ยว
ต้องลุก
พี่
ต้นไม้นี้ตัวหนึ่ง
ตัวน็อกอยู่ไหนใช่ใช่ใช่ตัวน็อกอยู่ไหน
แป๊บนึงครับ ผมดึงอยู่ผมดึงอยู่
โฟกตัวน็อกอยู่ไหน
ผมดึงอยู่
ไม่รู้ว่ะไม่เห็นเลย กูอยู่มุมต่ำอ่ะ
เมื่อกี้ตกรถนะ
ใช่ใช่ต้องอยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้มันตกรถอยู่นะ
ใช่ผมจะไปซ้ำมัน น่าสโมแล้วอยู่แถวนั้น
เฮ้ยมันกูสโมกซ้ายอ่ะ
แป๊บนึงผมกำลังขึ้น
โผล่ หลังต้นไม้เบียวมินิแม่ง
น้องอยู่ไปต้นนู้น
ต้นไม้นี้เลย
ต้นนี้แน่เลย
ใช่ต้นเนี้ยต้นเนี้ยพี่มาร์กเนี่ย
น่ามันโดนหลังเข้ามันโดนหลังเข้า
โอ้ยเฮียกูไปเฝ้า
หลังต้นไม้
ผมไปแล้วพี่
ยมโลกแน่เลยว่ะ
โคตรเจ็บเลยไม่แตกว่ะ
ยุ้ย
โฟกใครมาได้ปะ
หลังต้นไม้โพหลังต้นไม้โพ
แป๊บนึงผมปั๊มยาโหยาหมด
ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว อ้าวกูได้ คิวเฉยเลย
แป๊บนึงผมซื้อยาไป
ไม่ไหวว่ะ
หมดเหรอ สบายเลย
ไม่บัก
ตายเลยแม่
เอา
ลองนะพี่ปั๊บ
งไอ้สัตว์เอ้ย
สวย
มันน่าจะไหลแถวนั้น
ไม่รู้พี่
<laughs>
จะตายวงกันแล้ว
ถ้ารอดก็ปาฏิหาริย์นะ
อย่าชนนะครับอย่าชนนะครับขอร้อง ชนโอ้ยผมตายว่ะ
โอ้ โห อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อเพื่อน
รอดก็ปาฏิหาริย์นะ
เรายังอยู่ในเรายังอยู่บนรถ
รอดก็ปาฏิหาริย์เลย
โอ้ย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  เชี่ย โอ้โห
โอ้โหรอดเฉย
โอ้โห
เพื่อนแบ่งยากัน
ไม่รู้ไอ้เบียว
มียาอยู่
แม่ง challenge ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยหมุนอยู่10 รอบอ่ะ
จบเลย
จบจัด
พี่มีรถมาข้างหน้าเรา มีรถมาจอดพี่
จอดตรงไหนครับ
จอดหน้านี้เลยเดินหน้านี้
บ้านตรงนี้นะครับมาผมเนี่ยเหรอ อุ้ย
อยู่นี่
<laughs> ยิงไม่โดนเลยยิงโดนนัดสุดท้าย
คุณไม่อยู่เลยคุณไม่ได้ยิงโคตรเจ็บเลยผมยิงโคตรเจ็บเลยคุณไม่อยู่
นี่ผมยิงไม่ได้ไปไหนแล้ว
มาอยู่บ้านข้างล่างพี่
กลัวบนเขา
ทางโลกเล่นได้ครับ
เฮ้ยเพื่อนบนเขาบนเขา
บนเขาบนเขา
จอดแล้วนะ
ไม่เห็น
นี่อยู่นี่นี่
ไม่เห็นมันขับผ่านไม่เห็นมันขับผ่านเหมือนมันจะจอดอะ
จอดจอดครับจอด
ขึ้นแล้วไหมเหรอ
มองไม่เห็นวะ
ใครวะ
ตรงนี้เฮ้ยเพื่อนหลัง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 
ข้างหลังข้างหลังรถมาพี่ข้างหลัง ใช่ ปล่อยมาปล่อย เฉย
โหไอ้นุ่ม
เดี๋ยวดูบนเขาให้นะ
ไอ้เหี้ยกูคุมไม่อยู่ไอ้สัสไม่ได้เล่นนานจัด
เย้ เฮ้ มึงรู้จักยูทูบเบอร์นิ้วปีศาจเปล่าไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ มึงนิ้วปลาหมึกเหรอวะเนี่ย
เพื่อนเมื่อกี้มามีอีก
ไอ้เหี้ย นี่
ถึงรถระเบิดพี่ โอ้ย มันหลบได้ปะ
ไม่อยู่นิ่งไงอ่ะ
เฮ้ยเพื่อน ขวา
โอ้ยตายวงไปเยอะ
เข้าหัวเพื่อนเข้าหัว
เฮ้ยโดนหัวน่ะ
เพื่อนยิงเพื่อนดูหลังเลยเดี๋ยวผมเล่นหน้าเอง
ได้พี่ ไม่ได้วะ
เฮ้ย ดีจัง
เฮ้ยโอ้โห หลังซ้ายเนียนเลย
กี่ตัวเพื่อน
เดี๋ยวแล้วผม ผมยิงนกอีกตัวนึง ยิงนกขวา
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยผมยิงนกตัวขวาอยู่หลังต้นไม้ตัวนึงผมไม่เห็นเลย สมมติปีด้วยกันติดด้วยกันก็ได้ โอ้
ตัวที่ยิงเพื่อนชื่ออะไรอ่ะ
เยอะเลย ได้
ชื่อ
ไม่ได้พี่
พม่าที่เปล่าผมจำผิด
ตั้งค่า
ข้างหน้ามึงสองตัวไอ้หนุ่ม
ใช่เหรอ
เออต้นไม้ต้น
เฮียมีระเบิด
โลแล้วต้นขวาอีกต้น
มันคงรับคิวผมตัวนึงไง
เหี้ยป่าแม่นจริงวะ
เฮ้ยตัวนั้นเลยไอ้ นี่แหละเสื้อมันกลับไปชุบเพื่อนมาเนี่ย
โอ้ยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้สเปรย์อย่างเยอะ ไม่ได้เล่นนานจัด
เฮ้ย ระเบิดมานี่ระเบิดไปไหมครับ
อย่างข้างหน้าพี่มาแล้วแค่เดียว
หน้าแหกไอ้หนุ่ม
เวรกรรม มาวะ
หน้ามึงลงรถเลย นอนหน้ามึงเลย
เบย
นี่แหละ
หมดสองตัวนะมีอีกตัวนึง กระโดดอยู่พี่
อย่าแล้ว อ้าวเหลือคนเดียวแล้วผม
ตาย เหลือสาม
สามหนึ่ง
สู้ โอ้โห
เชี่ย
ใหญ่เลยไหม
ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ยังเจ็บอ่ะไอตัวนั้นเมื่อกี้ หัวตัว3 เม็ดไม่น็อก สุดแล้วอ่ะได้แค่นี้
เต็มที่แล้วเว้ยนะ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.